โอมชานติ วันนี้วันที่ 24 เดือน ธันวาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะมีความสุขและความซาบซึ้งอันไม่มีขีดจำกัด ให้ละเลิกความเจ็บป่วยของสำนึกล่าง ให้มีสติปัญญาที่มีความรักและปรับปรุงความประพฤติของลูก คำถามลูกคนไหนไม่สามารถมีความซาบซึ้งในความรู้นี้อย่างผิดๆใดๆได้ คำตอบผู้ที่รู้จักและจดจำพ่อได้อย่างแม่นยำ ผู้ที่สรรเสริญพ่อจากหัวใจของเขาและใส่ใจอย่างเต็มที่ต่อการศึกษานี้ คือลูกๆผู้ที่ไม่เคยมี ความซาบซึ้ง ชนิดที่ผิดๆใดๆของความรู้นี้ผู้ที่พิจารณาพ่อว่าเป็นคนธรรมดาจะไม่สามารถจดจำท่านได้ ถ้าพวกเขาจดจำท่าน พวกเขาแน่นอนก็จะเขียนถึงท่าน แล้วก็ให้ข่าวของกับท่านของตัวเขาเอง เมื่อลูกๆนั้นไม่ได้เขียนถึงพ่อบาบา และก็ให้ข่าวกับท่าน พ่อก็จะประหลาดใจไม่ว่าลูกคนนั้นได้หมดสติไปแล้วหรือสาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะรักษาตัวลูกเองให้ปลอดภัยได้ตลอดเวลา ลูกจะต้องรักษาสติปัญญาของลูกให้ไม่ว่างเว้นในการตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้นี้ จงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง อย่าได้เสียเวลาของลูกในการนินทา จุดที่สองให้ศึกษาการศึกษาที่พ่อสอนลูกที่จะมาเป็นผู้ที่ละวางจากร่างกายของลูกเพื่อที่จะปลอดภัยจากกำลังของมายา จงทำสเตตหรือสภาพของลูกให้ไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอน พร ขอให้ลูกนั้นร่วมมืออยู่กับทุกๆคน และเป็นตัวอย่างทางปฏิบัติเหมือนกับพ่อบรามาผู้ที่ใส่เป้าหมายของเขาเข้าไปในรูปแบบปฏิบัติ พ่อบรามาทำตัวท่านเองนั้นให้มาเป็นเครื่องมือ เป็นตัวอย่างและก็ใส่เป้าหมายของเขาเข้าไปสู่รูปแบบของการปฏิบัติอยู่เสมอ ใครก็ตามที่เริ่มต้นคืออรชุน เขานั้นอยากมาเป็นอันดับหนึ่งโดยการทำสิ่งนี้ให้ทำตามพ่อในหนทางเดียวกัน จงมาเป็นภาพลักษณ์ของคุณธรรม ตลอดเวลาด้วยอะไรก็ตาม ที่ลูกทำในชีวิตของลูกจงมาเป็นตัวอย่างทางปฏิบัติแล้วทำให้ดวงญาณซึมซับคุณธรรมได้อย่างง่ายดายด้วยความร่วมมือของลูกนี่คือการรู้ว่าเป็นการบริจาคคุณธรรมการบริจาคก็หมายถึงการให้ความร่วมมือของลูกดวงญาณทั้งหลายเดี๋ยวนี้ต้องการเห็นผลพิสูจน์ทางปฏิบัติบางอย่างและไม่ใช่เพียงแค่ได้ยินเกี่ยวกับทุกสิ่งเพราะฉะนั้นจงทำตัวลูกเองให้เป็นภาพลักษณ์ของคุณธรรมเป็นอันดับแรก คติพจน์ ผู้ที่ขจัดความมืดมิดของความไม่พึงพอใจของทุกๆคนออกไปคือตะเกียงแห่งความรู้ อัจฉะ โอมชานติ